โอ๊ย มาเพื่อนๆ มาดูสาวประเภทสองพาหี ลืมแต๊ลืมว่า ลืมสายยางไว้อุกอยู่ในหญ้าเนี่ย แล้วป๋ายอยู่ในสระปุ้นน่ะ ลืมแต๊ลืมว่าเนาะ โห ล้ำให้ล้ำเหลือไปอี ปี้เอายาขี้ลืมบ่ มันมีกะน้อง มันมีแหละยาขี้ลืมเนี่ย ปี้ไปหามากิ๋นแหมน้อยดีจ้า ดีกว่าเนาะ กิ๋นทุกยาเลยเจ้า มียาหยังก็กิ๋นค่ะ กิ๋นเลย <laughs> ลืมแต๊ลืมว่า ลืมสายยางไว้หลังคอกหมู โอ้ ถ้าอี้ก็ ถ้ามีแมงแซบก็ไทจะหายไปแล้วนี่เนาะ แต่นี้มันลืมอยู่ในดงหญ้าเลยเจ้า ก่ำลังไปเกาะไปรื้อมาบ่าเดี่ยวนี้ โอ้ย ฮ้อน ว่าจะสูบน้ำสระเน่าออก เซาะหาสายยาง เอ๊ะ สายยางเปิ้นไปไหนเนาะ มีสายยางอยู่ แต่สายยางหายไปไหน ใช่ ลืมแต๊ลืมว่า ลืมสายยาง จ๋นปะปุดปะเปื่อยหมดแล้วก้านี่ ถ้าเกิดว่าหญ้าเปิ้นบ่ขึ้นปกไว้นี่ ไทจะกรอบไปแล้วล่ะ ไทจะต้องได้ซื้อใหม่ ก็ตี้ถูกๆ น่ะ ปันป๋ายกั๋นน่ะนี่ โอ้ หยังก็เป๋นเงินเป๋นทองไปอย่างหมดเนาะ ถ้าเกษตรนี่ถ้าบ่มีทุนมีฮอนนี่ ยังเครียดเลยค่ะ กึ๊ดดีๆ เนาะ ใผมาทำเกษตรนี่กึ๊ด กึ๊ดแล้วกึ๊ดแหม กึ๊ดเต๊อะ ขอหื้อกึ๊ด จะมาจับวาง จะมามักง่าย คิดว่ามันจะง่ายนี่นะ มันบ่ใจ้ง่ายสักอย่างเนาะ โอ้ วันนี้จะล้างบ่อ ล้างบ่อน้ำ ว่าน้ำมันยังมาเหม็นขุ่น เหม็นเน่า ปั๊มน้ำก็ลุ ขออนุญาตไปมัดผมมัดเผ้าก่อนเนาะ กะกี้ก็นึกว่ามันจะง่ายๆ เป๋นไปมี ไปเถิงปู๊นแล้ว เปิ้นหมกอยู่ในหญ้าปู๊นน่ะ โอ้ หญ้างามงาม บ่หันเข้าเลย งามกะหญ้า เฮ้ย เหี่ยวแตกเหี่ยวฟุ้ง ก้าไปเอาสายไฟบ่ได้ เออ ก้าไปเอาสายยางบ่ได้นะ โอ้ย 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 ฮ้อน ฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า ใผสู้ฮ้อนสู้คันบ่ได้นี่จะไปมาเยียะเน่อ เกษตรนะ มันบ่ได้เรื่องง่ายเลยนะ นี่ขนาดเยียะต๋อนเจ๊านะนี่ นี่ขนาดเยียะต๋อนก่อน 9 โมงนะ ถ้าบ่าฮ้าย หลัง 9 โมงไปแหมซ้ำฮ้ายกั๋นเนี่ย มันบ่ฮ้อนพาบพาบพาบเลยว่ะ นี่ไหนนึ่งฮ้อนอยู่ อากาศแปรปรวนเนาะเพื่อนๆ เนาะ อากาศแปรปรวนก็ฮักษาเนื้อฮักษาตั๋วกั๋นดีๆ นะเจ้า ต๋อนนี้อากาศแปรปรวน อากาศต๋อนเจ๊ามืดเย็นเนาะ แล้วก็ขวายมาคือฮ้อน ทำงานร้อนๆ ก็พักทานน้ำ พักนั่งบ้างอะไรบ้างนะคะ เป็นเคล็ดลับค่ะ เดี๋ยวไอ้ที่ทำมา เดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้เนาะ ก็ทำไปพักไป ทำได้แค่ไหน ก็แค่นั้นค่ะ ไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องไปร้อนนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำสระนู้นนะมาใส่สระนี้ค่ะ ให้มันน้ำออกบ่อเนาะ เพราะว่าสระนี้ มันเน่า มันน้ำท่วมค่ะน้ำหลาก มาแล้วก็ มันส่งกลิ่น เราก็จะสูบออกก่อน สูบในน้ำบ่อนี่แหละ น้ำมันจะได้ใสเนาะตอนนี้น้ำมันคู ทำอะไรไม่ได้เลย เอาไดโว่เลยค่ะคุณ ไดโว่เลยจุ่มเลย ไดโว่นี่เร็วสุด ไดจุ่ม น้อยๆติดต่อที่ฮดพักนี่ เมิน ขนาดลืมเป็นคืนนึงก็ยังหมดสะ เอาไดโว่นี่เลยเจ้า พอมันจะแห้งก่อน ตอนนี้มันจืดอยู่ มันแห้งมันก็แห้งบันเยอะหรอก มันก็จะมีน้ำออกบ่ออยู่ เอาสูบเอาไปใส่สาปูนก่อน ก็แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆครับพี่ มันมีปัญหา ให้เราแก้ทุกวันเราก็แก้ทุกวันค่ะพี่ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันค่ะ เนาะ ไปเสียบน้ำก่อน ไม่ทำก็ไม่ได้ซ่อมสักที ไม่ซ่อมก็ไม่ได้เปิดร้านสักที รอใครได้อะ ฮะ ขนาดเกษตรตำบล เกษตรอำเภอมาวันนั้น เปิ้นว่าบ่เกี่ยวเว้ย น้ำท่วมข้าว มาผ่อข้าว บ่ใจ้มาผ่อสูบ เออ บ่จ้างว่า จ้างปากเลย เปิ้นว่าน้ำท่วมข้าว โอ้ เปิ้นว่าน้ำท่วม เปิ้นผ่อมาผ่อน้ำท่วมข้าว เปิ้นบ่ใจ้มาผ่อน้ำท่วมสูบ เปิ้นตอบเลิศเลิศ เออ เปิ้นหยังมาตอบเฮาได้มอกอั้นน่ะสู <laughs> เปิ้นว่าน้ำท่วมข้าวเจ้า เปิ้นบ่ใจ้น้ำท่วมสูบ เปิ้นบ่ฮับผิดชอบเรื่องอี้ว่า เปิ้นว่าอี้ แล้วหื้อยาแดงเฮาไปแจ้งตี้ไหน ฮะ สู อย่างแดง ไปแจ้งกรมประปากะ ว่าน้ำท่วม น้ำท่วมต้ง ต้องไปแจ้งหยัง สาธารณสุข ก็ว่าไปแจ้งหน่วยงานหยัง ประมง ต้องไปประมงแหมอี้ ฮะ สู บอกแนะนำข้าเจ้าจิมลอ เป๋นนา เปิ้นมาผ่อนา แล้วบ่าเดี่ยวเฮาบ่ได้ปลูก แล้วเฮาบ่ได้ทำนา โซนนี้บ่ใจ้โซนทำนา แต่น้ำมันท่วมเถิงอะ น้ำมันท่วมสูบ แล้วน้ำท่วมข้าว แต่ข้าวบ่เสียหาย ก็บ่ได้เงิน แต่สูบมันเสียหายอะ แล้วนาอี่ปี้บ่มี นาหมู่อี่ปี้บ่มี บ่มีสูบต๊อกแต๊กกะ บ่ได้สูบต๊อกแต๊กอี้ อย่างใด ตรรกะอย่างใดอะ มาตรฐานคือตรงไหนอะ คือถ้าเยียะเกษตรผสมผสาน บ่ฮับผิดชอบหยังเลย ข้าวก็ฮับผิดชอบข้าว ประมงก็ฮับผิดชอบกับประมง พืชไร่พืชสวนก็ไปแหมตี้ ข้าวก็ไปแหมตี้ อย่างใด งง <laughs> อิดเนาะ อ๋อ ไปสูบเร็วๆ ดู ไหนว่าวะ ลงไปสามบั้งแล้วอะ น้ำมันออกข้างจริงๆ จะสูบเอาจ๋นมันฮ้องจวบจวบจวบปู้นน่ะ ล้างไปเลย ล้างสักสองรอบ เพราะว่ามันจะหอมก็บ่หอม มันจะได้ใจ๊ก็บ่ได้ใจ๊ น้ำอะ มันแห้งหรือยัง ดักแซบ ได้โว้ลุแล้วเนาะ จะแกะไปอย่างใดอะ แกะไปซ่อมอย่างใด ซ่อมบ่ได้ก็ซื้อใหม่เลย เอ้า ซื้อใหม่เหมาะ <laughs> ซื้อมาสู <laughs> ซื้อ เอาเงินไหนมาซื้อมา ค่าน้ำท่วมมันก็บ่ได้อะ เอาเงินตี้ไหนมาซื้อ ซื้อมา ซื้อเอง <laughs> ซื้อเองมะ <laughs> ให้เหนื่อยเนอะ องุ่น กิ๋นองุ่น ซื้อเอง ทำเอง ลงทุนเอง เสียหายมาบ่ชดเชย บ่มีค่า กำว่าชดเชย ชดเชยหื้อก็ชดเชยหื้อน้อยเดียว ทำเอง ก็ทำเองอะเนาะ ก็ต้องทำเองอะเนาะ เออ ใผไปจะมาจ้วยอะ ใหญ่แล้วอะ ใหญ่อายุปอไปเป๋น 40 แล้ว บ่ทำเองแล้วใผจะมาจ้วย ฮะ เป๋นเกษตรกรไทยก็ต้องทำเอง คิดเองทำเอง ก็จะต๋าย แล้วก็เจ้าสู บ่ต๋ายก็ยากไปเถอะ บ่ต้องไปจ่ม จ่มไปก็เต้าอั้นนะ ทำเอง คิดเอง ลงทุนเอง ทำเองก่อนจ้า ทำสำเร็จเดี๋ยวจะมาเอง มึงทำสำเร็จนะ เดี๋ยวกูเข้าไปรายงานเอง เดี๋ยวกูเข้าไปเอาหน้าเอง สเต็ปเดิมไหมคะ สเต็ปเดิมเนาะ เพี้ยนๆ เนาะ ทำค่ะ ทำไปแหละ ทำไปเลย เดี๋ยวมึงดัง เดี๋ยวกูเข้าไปหาเอง แต่ต๋อนนี้มึงบ่ดัง มึงบ่มีใผฮู้จัก มึงทำไปเต๊อะเนาะ ทำไปก่อน โอ้ เร็วเนาะ ถึงหรือยัง โอ้ ไดโว่นี่ก็เร็วเนาะสูเขานะ แหมน้อย แหมน้อย เดี๋ยวไปดูน้ำ ป๋ายน้ำเหรอ ใสก้ำใส เอ้ย อ๋อ ป๋ายน้ำใสๆ ฮะ ใสมากอะ ป๋ายน้ำใสๆ หอมๆ โอเคเนอะ ขอพ่นแค่อี้ก่อน เดี๋ยวเขามาได้ยิน เดี๋ยวเกษตรอำเภอมาได้ยิน เดี๋ยวเปิ้นจะน้อยใจ๋แหม บ๊ายบาย โอเคค่ะ เฮามาพักไลฟ์กั๋นก่อนเนาะ เมินเกินไปละ เกษตรบ่ได้ง่ายและก็บ่ได้ยาก ถ้าน้องหนิงเยียะ ได้เยียะ ก็คือได้เยียะนั่นน่ะเจ้าเนาะ เยียะได้กับได้เยียะ มันแตกต่างกั๋นเนาะเจ้าเนาะ เอากำว่า น้องหนิงได้เยียะ เอ้ยเนาะ อ๋อ เกษตรบ่ได้ง่ายและก็บ่ได้ยาก น้องหนิงได้เยียะ ขอบคุณเจ้า